บล็อกมาแล้ว
เป็นบล็อกเป็นยางฟุตตี้สีสีน้ำเงินแต่พื้นตรงนี้มีสารเคมีที่มันวิ่งไปตามเส้นอย่างชัดเจนแล้วก็เอาไอ้บล็อกตัวนี้ไปเข้าปูนทนไฟพอไปเข้าปูนทนไฟมันก็จะออกมากลายเป็นตัวลูกนี่อีกที
อืม ครับ
บึ้งพี่ต้องไปถอดนี่อีกทีเพื่อกลับกลายมาเป็นบล็อกทองเหลือง
บล็อกนี้อ่าฮะ
เป็นเหล็กไม่ได้พี่
อืม ต้องเป็นทองเหลือง
เพราะต้องเป็นทองเหลืองเท่านั้น
แล้วมันก็พังง่าย
ใช่ครับ
ถูกต้อง
อืม
เพราะฉะนั้นคุณจะลงทุนทำอย่างนี้สักทีหนึ่งเนี่ย
ครับ
สองสามหมื่นเป็นอย่างต่ำถ้าพลาดตั้งแต่ขั้นตอนไหนก็แล้วแต่ยิ่งพอพลาดตั้งแต่ขั้นตอนตรงนี้นะ
อืม ครับ
คุณเงินหายเป็นหมื่นต่อครั้ง
อืม
ให้คุณถอดพอทำตรงนี้เสร็จคุณต้องมานั่งคุณต้องมาพอเป็นทองเหลืองใช่ไหมคุณจะได้ทองเหลืองส่วนเดียวนะ
ครับ
แล้วคุณต้องเอาเหล็กมาดันหลังทองเหลืองไว้มันจะได้แข็งดันทองเหลืองไม่ให้บูบอีกทองเหลืองที่คุณรอจะสวมเข้าไปในบล็อกเหล็กเพื่ออะไรให้เหล็กมันดันไว้อะปั๊มจะได้ไม่บวมไง
อืม ครับ
อ่า คุณพลาดทีหนึ่งคุณโดนสองสามหมื่นอะ
อืม
แล้วทุกวินาทีมันมีพลาดเพราะฟองอากาศแค่เม็ดเล็กๆเม็ดเดียวอ่ะ
อือฮึ
ก็คือพลาดแล้ว
ถูก
เพราะฉะนั้นทองเหลืองทำได้น้อยด้วย
พอปั๊มมาเนี่ยอย่างมากได้ไม่เกินยี่สิบเหรียญ
อ๋อ
และยี่สิบเหรียญที่ออกมาต้องใช้เนื้อเงินปั๊ม
อืม
เพราะถ้าคุณใช้ทองแดงปั๊มบล็อกพังเร็วทันที
อืม
ไม่คุ้ม
ครับ
ทองแดงมาปั๊มแล้วทำเก๊ขายได้ไม่กี่ตังค์
อะฮะ
แต่พอคุณทำเนื้อเงินเนื้อเงินอาจจะขายได้สามแสนห้าแสน
อืม
ขายได้สักเหรียญนึงปั๊มออกมาดีเหรียญเดียวโอเคแต่ขอโทษคุณอย่าลืมนะครับพอคุณปั๊มปั้งสมมุตินะส่วนนี้ทำเราถอดถอดมาเรียบร้อยแล้วนะแล้วคุณปั๊มปั้งออกมาเป็นตัวนี้
อืม ครับ อืม
แม่งก็มีปีกอ่ะคุณก็ต้องมาตัดนี่อีก
ก็ต้องไปหาตัวตัดอีก
คุณ คุณต้องไปถอดตัวตัดอีกทีนึงอีก
ใช่ครับ